สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลครับมีโอกาสมาเจอกล้วยไม้นะครับตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ฤดูกาลของเขานะครับแล้วก็ออกดอกสวยงามนะเลยนำมาแบ่งปันนะ มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้ให้แฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ตั้งแต่ห้วงของเดือน เอ่อเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือน เมษายนนะครับไล่มาจนถึงเดือน มิถุนายนนะครับณวันนี้แล้วเนี่ยก็มีกุหลาบสกุลหนึ่งซึ่งเบ่งบานอยู่ค่อยๆทยอยออกมาหลายตัวนะครับเป็นสกุล Aerides นะครับหรือว่าสกุลกุหลาบนะครับ วันนี้ก็เป็นสกุลกุหลาบอีกตัวนะครับเป็น จัดเป็นประเภทของกุหลาบกระเป๋าเปิดเหมือนกันนะครับ ก็ทยอยเริ่มออกดอกก็เป็นกล้วยไม้ตัวที่หาดูหาชมได้ยากเพราะเป็นกล้วยไม้เขาเรียกว่า กล้วยไม้ประจำถิ่นนะครับ ซึ่งเวลาที่ไปปลูกนอกถิ่นที่เขาอยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะออกดอกยากนิดนึงนะครับก็มีหลายๆคน เคยคุยกันเขาก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ที่ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยออกดอกแต่จริงๆเป็นความเข้าใจที่ เอ่อ คาดเคลื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาสายพันธุ์ กุหลาบตัวนี้นะครับจนเรียกว่าออกดอกง่ายออกดอกเก่งแล้วเรียกว่ามาตามนัดเกือบทุกปีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่ สายพันธุ์แท้ครับแต่เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์ให้ออกดอกง่ายขึ้นนะครับไปชมความสวยงามของเขากันเลยครับ Aerides houlletianum ครับช่วงนี้มิสเตอร์ชลก็ ทำเรื่องกุหลาบนะครับเป็นกล้วยไม้ สกุล Aerides นะครับ หรือบางท่านก็เรียก Aerides นะครับซึ่งก็แล้วแต่จะเลือกกันนะครับ กล้วยไม้สกุลนี้ครับเป็นกล้วยไม้ ที่ ได้รับความสนใจในการปลูกเลี้ยง เป็น จำนวนมากนะครับเพราะว่า มีข้อบ่งชี้นะครับว่า เป็นกล้วยไม้ที่ มีการนำมาผสมพันธุ์นะได้ลูกออกมาเนี่ย สวยๆหลายๆตัว ก็จัดได้ว่าเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ชื่อเขาก็คือ Aerides houlletianum นะ ก็ จะมีลักษณะของดอกนะครับคล้ายคลึงกับ เจ้ากุหลาบกระเป๋าเปิดพันธุ์ธรรมดา ที่ก่อนหน้านี้มิสเตอร์ชลได้ นำเสนอคลิป เพื่อเผยแพร่ข้อมูลไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะ ออกดอก เลือกพื้นที่อยู่เหมือนกัน ข้อแตกต่างนะครับที่แตกต่าง กับเจ้ากุหลาบกระเป๋าเปิดอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือ เขาจะมีลักษณะของสีสันที่จี๊ดจ๊าดนะครับดอกเนี่ย ก็จะออกเป็นโทนสีออกสีเหลืองนะครับบางต้นก็ออกเป็นสีส้มก็มี ลักษณะที่เป็นตัว บอกว่าเป็นกุหลาบ เหลืองก็คือนะฮะ เขาจะมี ใบนะครับที่กำยำล่ำสันนะครับเรียกว่าใบเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับและอวบอ้วนนะครับและที่สำคัญครับ ถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยก็จะเน้นไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับเจ้ากุหลาบกระเป๋าเปิดธรรมดานะครับซึ่งเขาพบได้ทั่วไปแทบจะทุกภาคของประเทศไทย ห้วงฤดูกาลที่เขาออกดอกก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เรื่อยไปนะครับบางต้นเนี่ยออกเอานู่นนะกรกฎาก็มี ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นกล้วยไม้ที่มีช่วงของการออกดอก ยาวนานพอสมควรนะครับก็ได้ชมดอกกันยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ กลิ่นนะครับก็จะมีกลิ่นหอมนะครับหอมมากๆนะครับ เอ่อบางท่านก็บอกว่ากลิ่นของเจ้ากุหลาบเหลืองเนี่ย คล้ายๆกับกลิ่นตะไคร้ก็มีนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น บางท่านก็อาจจะบอกว่าอืมมันคือกุหลาบเหลืองโคราชนะ อันนี้ก็คือมิสเตอร์ชลก็จะบอกว่ามันก็ใช่กุหลาบเหลืองโคราชครับ แต่ว่า ข้อมูลนะครับมิสเตอร์ชลก็อยากจะให้เข้าใจตรงกันว่า เอ่อ จริงๆเดิมทีเนี่ย กล้วยไม้ชนิดนี้เขาก็เรียกกันแค่กุหลาบเหลืองนะครับแต่พบจังหวัดไหนนะครับเขาก็ จะเรียกชื่อตามจังหวัดนั้นเช่นเจ้าต้น ที่ เอ่อเติบโตแถวแถวโคราชนะ เขาก็มักจะเรียกเรียกกันว่ากุหลาบเหลืองโคราชจนติดปากนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ย จังหวัดที่พบ จังหวัดอื่นๆก็เช่นจังหวัดอุบลราชธานีขอนแก่น บุรีรัมย์เลยนครพนมแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งมิสเตอร์ชลก็ขอให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงนะครับที่ ปรากฏนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือกุหลาบเหลืองนะครับ ข้อที่เป็นข้อบ่งชี้นะครับว่าใช่กุหลาบเหลืองพันธุ์แท้นะครับ ก็คือว่า ลำต้นที่กำยำล่ำสันนี่แหละ ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่า เขา คือสายพันธุ์แท้ๆนะครับ แล้วก็ใบนี่ก็จะสั้นนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นไม้ สี่ เอ็น หรือเปล่านะครับ ก็ มีการเคยนำไปพิสูจน์นับโครโมโซมกันแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าเป็นไม้ปกติครับ สอง เอ็น หรือเท่ากับ สามสิบแปด นะครับ ก็เป็นโครโมโซมปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ ผู้คนให้ความสนใจ ปัจจุบันก็มีการนำมาปลูกเลี้ยงนะครับ เป็นไม้ที่เรียกว่าปรับตัวจากไม้ป่านะ กลายมาเป็นไม้ปลูกเลี้ยงก็ ให้ดอกได้ง่ายขึ้นนะ สวนที่มิสเตอร์ชลไปถ่ายอยู่เนี่ย นะครับ ก็เป็นสวนในจังหวัดนครปฐมนะครับ เขาก็เรียกว่าออกดอกดีเหลือเกิน ก็ถือว่าพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะครับ แล้วสวนนี้เขาก็เรียกว่าเป็นสวนที่ชอบไม้แนวนี้แหละครับ เรียกว่าทำกันเป็นล่ำเป็นสันพัฒนาสายพันธุ์จนได้ต้นที่สวยงาม ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็สำหรับมิสเตอร์ชลนะครับ ไปพบของสวยของงามของแปลกที่ไหนนะครับ ก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง ก็ธรรมดาตามภาษาคนที่รักกล้วยไม้เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจครับ ก็อย่าลืมครับก่อนจากกัน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ